ปิ๊ง สวัสดีครับน้องๆครับวันนี้กลับมาพบกับครูติอีกแล้วนะครับในคอนเทนต์นะครับการบ้านจากน้องๆนะครับวันนี้นะครับก็มีนะครับคำถามจากทางบ้านมาครับในเรื่องนะครับการทำโจทย์คณิตศาสตร์ครับแล้วมีปัญหาในการคิดวิเคราะห์นะครับว่าครูครับโจทย์ข้อนี้มันคิดยังไงกันแน่นะครับก็เลยนะครับมาอธิบายให้น้องฟังนะครับนะทุกคำถามที่ไม่มีคำตอบมีคำตอบได้ที่นี่ครับโอเคไหมอ่ะหลายคนก็อยากรู้แล้วว่าคำถามนั้นคืออะไรครับนะมาไปดูคำถามกันครับคำถามนี้ครับ คุณติคะข้อนี้น้องสงสัยค่ะนะครับช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยได้ไหมอ่าอยากดูโจทย์ไหมนะใครอ่านโจทย์ไม่ออกกูดีนิ้ว โจทย์มาแล้วครับเห็นไหมครูเหมือนแบบนักมายากลนะดีดนิ้วแล้วโจทย์ขึ้นมาเลยนะแต่จริงๆแล้วครูติก็ได้พิมพ์โจทย์ไว้แล้วนะ นะจ๊ะอ่ะข้อนี้ครับนะโจทย์ถามว่านะครับรถกระบะคันหนึ่งครับบรรทุกมะพร้าวจากสวนไปได้ไม่เกินสามร้อยผลน้องดูอ่านโจทย์ทีละขั้นเลยครับรถกระบะคันหนึ่งครับนะอ่าบรรทุกมะพร้าวจากสวนนะครับไป ได้รอบหนึ่งไม่เกินสามร้อยผล นะพ่อค้าปรากฏว่าพ่อค้าซื้อมะพร้าวนะแต่ว่าซื้อมะพร้าวเนี่ยการบรรทุกครั้งหนึ่งนั้นได้ไม่เกินสามร้อยผลแสดงว่าสิ่งที่เขาจะซื้อเนี่ยมันก็เป็นไปได้ตั้งแต่หนึ่งผลถึงสามร้อยผลหนูตอบสี่ร้อย ห้าร้อย หกร้อยไม่ได้นะอ่าเห็นไหมนี่คือหลักการแรกที่ต้องคิดพ่อค้าซื้อมะพร้าวแล้วครับปรากฏว่าพ่อค้าเริ่มโยนขึ้นรถไปครั้งละสามผล จะเหลือมะพร้าวรอบสุดท้ายในการโยนสองผลหมายความว่าจำนวนที่เราซื้อมานะนะเมื่อโยนไปครั้งละสาม สาม หนึ่ง สาม สาม สอง หก สาม สาม เก้า สาม สี่ สิบสอง สาม ห้า สิบห้านะครับโยนขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับแล้วสุดท้ายมันจะเหลือสองผลเป็นรอบสุดท้ายแสดงว่าประโยคนี้มะพร้าวที่เราซื้อมาหรือพ่อค้าซื้อมานั้นเมื่อทำไมลูกนำไปหารสามจะเหลือเศษสองทันทีครับนี่คือประโยคแรกความหมายเขาแต่เมื่อขับรถมาโอ้ ถึงโรงปอกมะพร้าวนะครับถึงโรงปอกมะพร้าวเขาก็เอามะพร้าวเข้าเครื่องนะเอามะพร้าวเข้าเครื่องปอกเข้าเครื่องปอกเป็นยังไงก็จับโยนพรวดมันก็พรวดพรวดออกมาสำเร็จรูปเรียบร้อยโอ้เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีทันสมัยมากเมื่อมาถึงโรงปอกมะพร้าวปรากฏว่าครับนี่นะครับโยนมะพร้าวเข้าเครื่องปอกครับทีละห้าผลก็จะเหลือรอบสุดท้ายสองผลเหมือนกันหมายความว่าจำนวนนับนะครับหรือจำนวนมะพร้าวที่พ่อค้าซื้อมานอกจากหารสามเหลือเศษสองแล้วยังหารห้าเหลือเศษสองด้วยเนี่ยเหลือสองผลนะและสุดท้ายครับหลังปอกเสร็จหลังปอกเสร็จครับพ่อค้าก็โยนกลับขึ้นรถโดยรอบเนี้ยมันปอกแล้วมันหยิบง่ายไงมันหยิบง่ายก็โยนขึ้นรถคุณครูครับนะโยนขึ้นรถไปครั้งละเจ็ดผลสุดท้ายก็ยังเหลือมะพร้าวสองผลเหมือนกัน จงหาจำนวนมะพร้าวที่ซื้อมาว่ามีกี่ผลคือประโยคเนี้ยมันจะเป็นประโยคธรรมดามากเลยถ้าเกิดน้องตัดคำว่าสามร้อยผลออก นะครับถ้าตัดคำว่าสามร้อยผลออกคืออ๋อส่วนใหญ่นะเอาโจทย์ส่วนใหญ่ที่เราชอบเจอนะน้องต้องทำความเข้าใจกันว่าโจทย์ส่วนใหญ่ที่เราเรียนกันมาหรือเคยเจอมามันจะเป็นโจทย์ลักษณะที่ถามว่า พ่อค้านะถ้าหม้อพร้าวถ้าพ่อค้าซื้อมะพร้าวครั้งละสามผลจะเหลือเศษสองผลปอกมะพร้าวครั้งละห้าผลจะเหลือเศษสองผลปอกมะพร้าวหรือโยนมะพร้าวครั้งละเจ็ดผลจะเหลือเศษสองผลแสดงว่าอ๋อจำนวนที่น้อยที่สุดที่พ่อค้าซื้อมะพร้าวมามีกี่ผลมันก็จะกลายเป็นโจทย์คอรนอแบบเหลือเศษทันทีเพราะจำนวนมะพร้าวที่นะครับพ่อค้าซื้อมานั้นไม่ว่าจะหารด้วยสามหารด้วยห้าหรือหารด้วยเจ็ดนั้นมันจะเหลือเศษสองเสมอเห็นไหมหารสามหารห้าหารเจ็ดเหลือเศษสองเสมอเพราะฉะนั้นน้องต้องจำสูตรคอรนอแบบเหลือเศษก่อนนะไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะไม่ต้องไปนั่งไล่ pattern คอรนอแบบเหลือเศษคืออะไรลูกจำได้ไหมโจทย์นี้ใช้บ่อยมากนะครับคือ หา ก่อน บวกนะคือน้องไปหาก่อนว่าจำนวนนับที่มันจะหารด้วยสาม ห้า เจ็ดลงตัวมันคืออะไร อยากให้เหลือเศษสองค่อยบวกสองเข้าไปเพราะฉะนั้นถ้าเกิดโจทย์ข้อนี้นะครับไม่มีตัวกำกับว่าสามร้อยผลน้องทำแค่นี้เองครับน้องครับน้องไปหาคอรนอของสาม ห้า เจ็ดซึ่งสาม ห้า เจ็ดไม่มีอะไรหารลงตัวเลยถ้าไม่มีอะไรหารลงตัวก็เอาสามตัวนี้คูณกันปรากฏสามคูณห้าคูณเจ็ดได้เป็นหนึ่งร้อยห้าอ๋อคุณครูครับแสดงว่าหนึ่งร้อยห้าหารด้วยสามก็ลงตัวหารด้วยห้าก็ลงตัวหารด้วยเจ็ดก็ลงตัวถ้าโจทย์ไม่มีตัวเลขกำกับว่ารถบรรทุกขนได้ไม่เกินสามร้อยผลและต้องการหาจำนวนมะพร้าวที่น้อยที่สุดที่ซื้อมาในรอบนี้น้องก็แค่เอาหนึ่งร้อยห้าไปบวกกับไอ้ลูกหนึ่งร้อยห้าไปบวกกับสองและตอบว่าพ่อค้าซื้อมะพร้าวมาหนึ่งร้อยเจ็ดผลเป็นต้น แต่ในข้อนี้ มันเป็นโจทย์ข้อสอบข้อหนึ่งที่น้องเห็นไหมน้องเรียนคอรนอแบบเหลือเศษไปแล้วแต่บางคนบอกเอาไปประยุกต์ไม่เป็นครับหนูตอบได้แค่นี้แต่ข้อนี้มันมีความสำคัญมากขึ้นถ้าใครตอบหนึ่งร้อยเจ็ดไปน้องจะผิดทันทีครับทำไมผิดครับว้าว ทำไมผิดครับดู สิ่งที่มันผิดเพราะว่าทำไมรู้ครับโจทย์บอกว่ารถกระบะสามารถบรรทุกมะพร้าวนะได้ไม่เกินสามร้อยผลเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีคำว่าได้ไม่เกินสามร้อยผลน้องต้องคิดว่าเฮ้ยพ่อค้าอาจจะซื้อมะพร้าวได้มากกว่าหนึ่งร้อยเจ็ดผลครับมันทำยังไงดีครับเราก็ลองดูจำนวนที่หารด้วยสาม ห้า เจ็ดลงตัวที่มากกว่าหนึ่งร้อยห้าซึ่งเราไม่ต้องไปหาตัวเลขแบบสุ่มสี่สุ่มห้าครับถ้าน้องลองคูณเลยครับอยากคูณสองเท่าครับอ่ะพอผมคูณสองปุ๊บมันกลายเป็นสองร้อยสิบเห็นไหมสองร้อยสิบคือจำนวนที่หารด้วยสาม ห้า เจ็ดลงตัวเวลาคูณนะลูกหนูอย่าเอาหนึ่งร้อยเจ็ดนะหนูเอาหนึ่งร้อยห้าคือเอาคอรนอไปเพิ่มเป็นทวีคูณก่อนเพิ่มทวีเป็นสองเท่าสามเท่าสี่เท่าห้าเท่าแล้วน้องต้องการเหลือเศษสองเนี่ยค่อยบวกเข้าไปที่หลังเลยเพราะการหาลักษณะคำตอบแบบนี้ให้เราหาคำตอบที่ตายตัวที่หารลงตัวก่อนพอเราได้คำตอบที่หารลงตัวที่มากที่สุดที่มันจะเกิดขึ้นได้เราค่อยบวกเข้าไปบวกคือบวกอะไรบวกเศษตัวนี้เข้าไปที่หลัง โอเคไหมนะมันก็อยู่ประมาณนี้เพราะฉะนั้นคุณครูครับเมื่อผมคูณสองเท่าเข้าไปคูณสองเข้าไปจำนวนมะพร้าวสองร้อยสิบยังสามารถซื้อได้ไหมซื้อได้ครับเพราะรถบรรทุกขนได้ไม่เกินสามร้อยเพราะฉะนั้นอ๋อถ้าสองร้อยสิบซื้อได้ผมก็อ่านบอกว่าพ่อค้าเปลี่ยนใจครับไม่ซื้อหนึ่งร้อยห้าซื้อสองร้อยสิบแล้วบวกเศษสองเข้าไปคำตอบจริงๆแล้วครับต้องตอบว่าสองร้อยสิบสองผลเป็นต้นเห็นไหมแต่บางคนบอกคุณครูอาจจะซื้อได้มากกว่านี้ไหมอ่ะลองคูณสามไปพอคูณสามปุ๊บมันกลายเป็น สามร้อยสิบห้าซึ่งสามร้อยสิบห้าบวกเศษอีกสองเนี่ยมันกลายเป็นสามร้อยสิบเจ็ดซึ่งสามร้อยสิบเจ็ดไม่สามารถซื้อได้ครับทำไมครับเพราะว่าพ่อค้าขนมะพร้าวได้ไม่เกินสามร้อยผลเท่านั้นเอง เห็นไหมนี่คือเทคนิคง่ายๆครับนี่คือโจทย์ป หก เลยนะนี่คือคอรนอง่ายๆเลยนะครับนะแต่ว่าแค่ต้องรู้จักการประยุกต์เท่านั้นเองเห็นไหมเป็นต้นเนอะเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ถือว่าเป็นโจทย์นะครับที่มีเทคนิคง่ายๆก็คือจำไว้สูตรเดียวครับนะสูตรคอรนอแบบเหลือเศษครับให้เราหาก่อนบวกให้หาจำนวนนับที่หารลงตัวก่อน ต้องการเหลือเศษสองบวกสองเข้าไปต้องการเหลือเศษสี่บวกสี่เข้าไปต้องการเหลือเศษหนึ่งบวกหนึ่งเข้าไปเท่านั้นเองครับไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะโอเคไหมนี่แหละครับนี่คือเทคนิคการหาง่ายๆนะครับในเรื่องของโจทย์ปัญหาพวกนี้ถ้าน้องอยากได้ทริคแบบนี้นะครับบอกเลยว่านะครับที่นี่มีคำตอบครับอย่าลืมติดตามนะครับเจอกันคลิปต่อไปครับ สู้ๆปิดก่อน <laughs> โอเค